สวัสดีวัยรุ่นหัวติดหมอนนอนติดเสื่อกันทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องไม่สนิทบิดหมด channel นะคะทุกคน ค่ะวันนี้หนูก็จะมาสอนวิธีการที่จะหลบหลีก แบบประมาณแบบว่าจะกู้เขาแต่กลัวมันจะโทรหาบุคคลอื่นใช่ไหมพี่ อ่าตรงนี้นะคะ หนูก็จะมาสอนเนาะอ่าก็คือว่า มีแอปกู้ดีๆ หรือเยอะไม่มั่นใจเงินความสุขเนี่ยค่ะ พวกนี้แฮปปี้ตังนี่ตัวร้ายเลยนะคะ พวกนี้นะคะเป็นเป็นลูกโซ่ มันเป็นลูกโซ่เนาะ มันเป็นลูกโซ่ก็คือว่ามันเวลาเรากดกู้เข้าไปอะพี่ มันจะมีลูกย่อยให้เลือกอะหลายๆหลายๆหลายๆตัวอะพี่ แอปละพันห้ามั่งสองพันแปดมั่งอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีค่าทำเอกสารพันหนึ่งแปดร้อยแล้วแต่เนาะ อ่า กู้มาสองพันห้าได้พันกว่าบาทอย่างเงี้ยพันแปดกู้มาสามพันห้าได้ได้สองพันห้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ มันก็ก็ก็จะมาประมาณนี้เนาะ ก็คือว่าทุกคนอยากกู้แล้วจะต้องทำยังไง ไม่อยากให้มันโทรหาบุคคลอื่น ไม่อยากให้คนอื่นต้องมารับรู้ว่าเราเป็นหนี้ อ่า อย่างนี้เลยค่ะทุกคน ทุกคนเข้าไปที่รายชื่อนะคะ เข้าไปที่รายชื่อของทุกคน ก่อนที่จะโหลดแอปพวกนี้มานะ หนูแนะนำเลยว่าให้ทุกคนน่ะ ไปเปลี่ยนตัวท้ายข้างหลังอ่ะ จะสมมุติว่าสามไอเปลี่ยนแค่ตัวท้ายเลขเดียวค่ะข้างหลัง สมมุติว่าไอ มันเป็นเก้าคุณก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกอะไรเนี่ยเปลี่ยนตัวท้ายแต่คุณก็ต้องจดไว้ด้วยเนาะเพราะว่ามันจะแฮ็กเอาข้อมูลในรายชื่อของคุณนั่นแหละที่ไปโทร นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ว่า คุณจะจะไปเอาเงินเขาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องแลกด้วยการขายข้อมูลของคุณ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเลขบัตรประชาชน ชื่อจริงนามสกุลจริงเราวันเดือนปีเกิด มันจะนาอ่าขายข้อมูลนี่หมายถึงยังไงพี่ ก็คือว่าถ้าเราเอาไปให้มันปุ๊บ หนึ่งและจากที่คุณไม่เคยมีแบบพวก เอ่อเล่นกงเล่นเกมคลิกลิงก์อะไรเงี้ยส่งมาในข้อความมันก็จะส่งมาหลังจากเราโหลดแอปพวกนี้มานะคะ เพราะว่า ถึงเราจะจ่ายดีจ่ายตรงแค่ไหน มันก็เอาข้อมูลของเราไปขายในธุรกิจด้านมืดอยู่ดีค่ะทุกคน ธุรกิจด้านมืดคืออะไร ก็คือว่ากับพวกเว็บพนันพวกอะไรออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งมาให้ในทางข้อความของเรา ว่าให้เรากดตรงนั้นตรงนี้สมัครอย่างนั้นอย่างนี้โปรลดเท่านั้นเท่านี้มันก็จะมีมาหลังจากที่เราโหลดแอปพวกนี้มานะคะ อ่า เอ่อแล้วก็ ต่อมานะคะพี่ ใครที่จะกู้ก็คือว่า ชื่อไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยค่ะ เอาไว้อย่างนั้นแหละ แล้วคุณก็ไปเปลี่ยนแค่ตัวหลังตัวข้างหลังทั้งหลังข้างหลังหมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วจะผ่านหรือไม่ผ่าน มันอยู่ที่ระบบพวกมันคำนวณ หนูไม่สามารถทราบได้ว่ากู้มาแล้วทำไมถึงไม่ผ่าน หนูก็กรอกตามหมดทุกอย่างทำไมไม่ผ่าน กู้มากี่สิบรอบก็ไม่ผ่าน ไม่ทราบค่ะพี่ เพราะว่าไม่ได้เป็นคน เอ่ อ ปล่อยเงินให้เนาะ อ่า นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบจริงๆนะพี่นะ ก็คือว่า หนูไม่รู้มันคำนวณยังไง เขาคำนวณของเขาเอง หนูไม่รู้ค่ะ จริงๆพี่ ไอ้ อันนี้ก็คือว่าสอนวิธีการหลบหลีกเนาะ ว่าจะต้องทำยังไง ก็คือว่าตรงเนี้ยไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่ออะไรให้ยุ่งยาก เปลี่ยนแค่สามตัวท้าย แล้วก็ อ่า หลีกเลี่ยงการให้เฟซจริงนะคะทุกคน ส่วนมากถ้าให้เฟซจริงแล้วมันประจานคุณแน่ มันจะประจานทางไหนมั่งอะ มันก็จะประจานใต้คอมเมนต์ ทักไปหาเพื่อนคุณ ส่งรูปใบหน้าคุณไปให้เพื่อนคุณดูว่าเนี่ยกู้เงินไม่จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ เอาคุณมาเป็นคนค้ำประกัน บุคคลค้ำประกันอย่างเงี้ย มันก็จะใส่ร้ายคุณ ให้บุคคลรอบข้างคุณมาด่าคุณกดดันคุณ ให้คุณไปจ่ายหนี้เขา อ่า โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณต้องสมัครเฟซสำรองไว้เฟซหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่รูปใบหน้าของคนอื่น อย่าใส่ของตัวเอง ไม่ใช่ไปเอาใบ ใบหน้าเพื่อนมาใส่นะ เอา สมัครเฟซปลอมอะ เอาง่ายๆค่ะ อ่า สมัครเฟซปลอมมาหนึ่งเฟซ ใส่รูปคนเข้าไป แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ก็ให้เฟซนั้นเข้าไป อย่าไปให้เฟซจริง ถ้าให้ ถ้าคุณมัวแต่ว่า อะ อยาก ถ้าไม่ให้ของจริง มันก็ไม่ให้ บางคนให้ของจริงทุกอย่าง มันยังไม่ให้เลยค่ะ ยังไม่ให้ ให้เลย มันอยู่ที่ระบบคำนวณ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องป้องกันไว้ ไม่ใช่มาเสียใจทีหลังว่า โอ๊ย น่าจะให้ของปลอมมันไป เออ มันประจานเนี่ยเครียดมากเลย อย่างนั้นอย่างนี้ มันก็นั่นแหละค่ะ มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณ เพราะว่า เอาง่ายๆนะ มันกินดอกแพงทุกคนก็รู้ อ่า มันบิดได้ทุกคนก็รู้ มันกินดอกแพงทุกคนก็รู้ แต่ทุกคนอยากได้เงินเขา ก็แลกด้วยการขายข้อมูล หนูพูดตรงๆเลยนะพี่ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ข้อมูลปลอม ก็คือว่าต้องให้ที่อยู่ปลอมนะคะ อันดับแรกที่อยู่ปลอม แต่ที่อยู่ตามบัตรประชาชน เราก็ให้ตรงไปตามจริงนั่นแหละ มันไม่มีอะไรส่งไปแน่นอน ที่อยู่ปลอมที่ที่คุณอยู่ปัจจุบันน่ะ ก็คือว่า อ่ะ ให้ ให้เป็นที่ปลอมไป แล้วก็ เอ่อ หน้าคุณสแกนอะไรมันก็ของจริงหมดอะเนาะ แล้วก็หนูบอกอีกอย่างหนึ่งว่าใน ไลน์ มัน add ไลน์ add ไลน์นี่ คุณจะสร้าง account ปลอมก็ได้ อันจริงก็ได้ คุณให้ไปเลยค่ะใน ไลน์ มันไม่สามารถที่จะไปแฮ็ก เอ่อ คนใน ไลน์ ได้ แต่คุณต้องปิดกั้นนะ ปิดกั้นการเข้าถึงรายชื่อเพื่อนคุณนะ ไอ้ที่ไอ้อยู่ใน ไลน์ อะค่ะ ตามโพสต์ตามอะไรที่เขามากดไลค์กดไลค์ตั้งเป็นส่วนตัวส่วนตัวทั้งหมดเลย อย่าให้ add เพื่อนเข้ามาได้ ถ้า add เพื่อนเข้ามาได้ เพื่อนคุณที่คอยกดไลค์กดอะไรมันก็จะประจานใต้คอมเมนต์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใต้คอมเมนต์ในไลน์ของเพื่อนของคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หนูบอกว่าป้องกันไว้ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ อันนี้คือหลีกเลี่ยง อ่า การไอ้นี่ของเราเนาะ ผลกระทบต่อเราโดยตรง เพราะว่าตรงเนี้ย บางคนเป็นหมอ บางคนเป็นตำรวจ บางคนเป็นทหาร บางคนเป็น ข้าราชการที่มีหน้ามีตา มีชื่อเสียง บางคนเป็นดาราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะพี่ ทำตามหนูถ้าจะกู้ทำแบบนี้นะคะ คนอื่นไม่เดือด ไอ้คนอื่นไม่เดือดร้อนเลย คนในรายชื่อของพี่อ่ะ อ่า นะคะ คนที่รู้จักกับพี่เขาจะไม่เดือดร้อน เพราะบะ เพราะ เพราะว่าเปลี่ยนหมายเลขท้ายตัวเดียว มันตกไปหาใครก็ไม่รู้ ถ้าคนนั้นตอบว่าไม่รู้จักปุ๊บอะ พวกมันก็จะติ๊กไว้แล้วว่าคนเนี้ยไม่รู้จัก เข้าใจไหมคะ มันก็จะโทรน้อยลง น้อยค่ะ น้อย แล้วก็หนูแนะนำอย่างหนึ่งนะ ให้โหลดแอป อ่า แอปไอ้บล็อกเบอร์มาใช้ไว้ ถ้าไม่โหลดมาใช้ไว้ก็เปลี่ยนซิมทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งค่ะ เปลี่ยนซิมทิ้งไว้เดือนหนึ่ง มันติดต่อคุณไม่ได้ มันก็จะโทรหาคุณน้อยลง บุคคลรอบข้างมันก็จะโทรหาน้อยลงด้วยค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ จะโทรหาน้อยลงด้วย กับบุคคลรอบข้าง เพราะว่าโทรหาคุณไม่ติดอะ แล้วบุคคลรอบข้างคุณอะจะไปโทรหาใครอะ เออ มันไม่ติด มันจะเอาไว้ทีหลังเลยพวกเนี้ย มันจะเอาไว้เฉพาะคนที่เบอร์ที่คุณใช้อยู่ปัจจุบันยังโทรติดอยู่ เข้าใจไหม อ่า โอเคเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sexy ทำคลิป อ่า ไม่ใช่ Sexy เดียว <laughs> ให้กับช่อง อ่า บิดบท อ่า ไม่สนิทบิดบททำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ ไอ้เซ็กซี่ ช่องเซ็กซี่มันเป็นช่องเก่าของหนูพี่ เออ นะคะ หนูเปลี่ยนมาย้ายมาช่องนี้แล้วนะ ใครที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะกับช่องนี้นะ เดี๋ยวหนูมีคลิปใหม่ๆอะไรมา เดี๋ยวหนูก็มาบอกในคลิปนี้แหละพี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ